ทอง หมาจรจัดแสนฉลาด สังเกตเห็นชายชุดดำลอบวางถุงต้องสงสัยใต้แผงผักเก่าทุกคืน สายตาของมันจับจ้องไม่คลาด วันหนึ่ง ขณะที่ชายพวกนั้นกำลังยัดยาบ้าใส่กระสอบ ทองตัดสินใจแล้วว่านี่คือเวลา ข่มใจเห่าเรียกสมศักดิ์เจ้าของร้านชำใจดีที่มักแบ่งปลาให้มันกิน สมศักดิ์เห็นทองคาบถุงบางอย่างมาให้ด้วยท่าทีร้อนรน เขาเปิดดูแทบช็อก ข้างในมียากลุ่มที่ถูกห่ออย่างมิดชิด สมศักดิ์รีบแจ้งตำรวจที่ประจำอยู่ในชุมชน ทองไม่รอช้ากระโจนเข้ากัดชายชุดดำที่พยายามหนีทำให้พวกมันเสียหลัก ตำรวจมาถึงพอดีล้อมจับแก๊งยาได้คาหนังคาเขา ชาวตลาดพากันปรบมือให้ทองอย่างกึกก้อง หมาข้างถนนตัวนี้กลายเป็นฮีโร่ในพริบตา ทุกคนสงสัยว่าทองรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร สมศักดิ์ยิ้มภูมิใจ ลูบหัวทองเบาๆ ทองเพียงแค่กระดิกหางมองไปที่ดวงดาวบนฟ้า ราวกับว่ามันกำลังสื่อสารกับใครบางคน